เผลอลบคลิปในเพจทิ้งไปแต่อยากได้มันกลับมาต้องทำยังไง สวัสดีค่ะ เพจสร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ เราอยากได้คลิปที่เราลบทิ้งไปแล้ว เราควรที่จะทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันจ้า ขั้นตอนแรกเข้าไปในหน้าเพจตัวเองก่อนเลยค่ะ คลิกที่ไข่ปลาสามจุด ต่อไปจิ้มลงไปที่คลังเลยค่ะ จากนั้นจิ้มไปที่ถังขยะค่ะ ในนี้จะมีคลิปที่เพื่อนๆลบทิ้งไปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าอยากได้คลิปไหนกลับมา ติ๊กเครื่องหมายถูกด้านหน้าแล้วกดกู้คืนได้เลยค่ะ เขาก็จะถามว่าอยากกู้คืนไปที่โปรไฟล์ใช่ไหม เราก็ตอบว่ากู้คืนค่ะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆไฟล์ขยะของเราก็กลับไปอยู่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้แล้ว